ใครบอกว่าการออมเงินดีเสมอไป ความจริงอาจตรงข้าม เราทุกคนโตมากับคำสอนว่าประหยัดไว้นะลูก ออมไว้เพื่ออนาคต แต่เคยคิดไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งทั้งประเทศพร้อมใจกันออมเงินพร้อมกัน จะเกิดอะไรขึ้นคำตอบคือเศรษฐกิจทั้งประเทศจะชะงักทันที มันฟังดูแปลกใช่ไหมครับกันในเมื่อการออมคือสิ่งที่ดี แล้วทำไมถึงกลายเป็นเรื่องแย่ได้ล่ะคำตอบง่ายมากเลยครับ เพราะเงินก็เหมือนเลือดในร่างกาย มันต้องหมุนเวียนถึงจะมีชีวิต ถ้าทุกคนเก็บเงินไว้เฉยๆ ไม่ใช้จ่ายเลย ร้านค้าก็ไม่มีรายได้ โรงงานก็ขายของไม่ได้ บริษัทก็ไม่มีกำไร สุดท้ายคนก็ไม่มีเงินเดือน กลายเป็นวงจรที่พาเศรษฐกิจทั้งประเทศติดล็อก ลองนึกภาพหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งครับ อยู่ๆ ทุกคนรู้สึกกลัวอนาคตเลยพร้อมใจกันประหยัดสุดๆ ร้านอาหารยังเปิดอยู่ แต่คนเริ่มสั่งน้อยลง คนขายผักก็ขายได้น้อยลงทุกวัน รายได้ของทุกคนในหมู่บ้านลดลงพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะใครทำผิด แต่เพราะทุกคนออมมากเกินไปในเวลาเดียวกัน จนเงินหมุนช้าลง รายได้ใหม่ก็ไม่เกิด ผมไม่ได้บอกว่าการออมเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ การออมเป็นเรื่องดีแน่นอนสำหรับชีวิตส่วนตัว แต่ถ้าทุกคนพร้อมใจกันออมจนไม่มีใครใช้จ่าย เงินก็จะหยุดหมุน ธุรกิจก็จะหยุดโต เศรษฐกิจถึงต้องมีทั้งคนเก็บและคนใช้ เพราะคนที่ใช้เงินวันนี้ คือคนที่ทำให้คนอื่นมีรายได้ในวันพรุ่งนี้ หลายครั้งที่คนออมมากเกินไป ไม่ใช่เพราะอยากรวยหรอกครับ แต่เพราะกลัว กลัวไม่มีอนาคต กลัวความไม่มั่นคง กลัวโลกข้างหน้าจะไม่ปลอดภัย แต่ถ้าทุกคนกลัวพร้อมกัน โลกนี้จะไม่มีใครกล้าสร้างอะไรใหม่ๆเลย เพราะเศรษฐกิจไม่ได้โตจากความกลัว มันโตจากความเชื่อใจ เงินก็เหมือนลูกบอลครับ มันจะเด้งกลับมาได้ ก็ต่อเมื่อเราขว้างมันออกไปก่อน เวลาเราใช้เงิน เช่น ซื้อของ กินข้าว หรือจ้างใครทำงาน เงินนั้นจะไหลไปสร้างรายได้ให้คนอื่น เขาก็เอาเงินนั้นไปใช้ต่อกับคนอื่นอีก และเมื่อระบบนี้หมุนไปเรื่อยๆ วันหนึ่งรายได้ในระบบนั้นก็จะไหลกลับมาหาเรา อาจมาในรูปแบบของเงินเดือนที่มากขึ้น หรือยอดขายที่ดีขึ้น นี่แหละครับ คือพลังของการหมุนเวียนเงิน เพราะฉะนั้นการออมเป็นเรื่องดี แต่ต้องออมอย่างมีสติ ไม่ใช่ออมด้วยความกลัว อย่าออมจนชีวิตหยุดหมุน อย่ากลัวจนไม่กล้าใช้จ่ายเพื่อสร้างคุณค่าให้คนอื่น เพราะเงินที่เราใช้ไปไม่ใช่แค่ตัวเลขที่หายจากบัญชี แต่มันคือพลังที่ทำให้ใครบางคนยังมีงานทำและโลกนี้ยังหมุนต่อได้ และนี่คือหนึ่งในแนวคิดจากหนังสือที่ทำให้เราทุกคนต้องทบทวนใหม่ว่าเราเข้าใจเงินจริง ๆ แล้วหรือยัง ความรู้การเงินที่ออกสอบในโรงเรียนชีวิต หนังสือการเงินที่สร้างปรากฏการณ์กวาดรางวัลใหญ่ปี 2024 และขายทะลุ 300,000 เล่มทั่วญี่ปุ่น เขียนโดยมานาบุ ทาอุจิ อดีตนักเทรดจากโกลด์แมนซัคส์ถ่ายทอดบทเรียน 16 ปีในโลกการเงิน ผ่านเรื่องราวที่อ่านง่าย แต่ลึกแปลและจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บิงโก ถ้าอยากมาเจอพวกเราตัวจริง ผมอยากชวนคุณมาแวะทักทายกันในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 9 ถึง 19 ตุลาคมนี้ เจอกันที่บูธ D26 สำนักพิมพ์ Bingo นอกจากเล่มนี้แล้วยังมีหนังสือดีๆ อีกเพียบที่ทีมงานตั้งใจคัดสรรมาให้คุณโดยเฉพาะแวะมาพูดคุยมาเลือกหนังสือที่ใช่สำหรับคุณนะครับ แล้วเจอกันที่งานครับ